ก็เชื่อแล้วแหละว่าเดี๋ยวก็คงมีเต็มโซเชียลเลยนะครับ
อืม
มันมีแบบนี้ทุกครั้ง
ครับ
บางคนก็เอาไปตั้งเป็น dislike นะครับ
<laughs>
เอาภาพที่ผมวาดไปตั้งเป็น dislike ก็มีผมรู้นะครับ
เออ
ใช่ครับ ก็ไม่ต้องบอกใครว่าใครเป็นคนวาดแล้วกันนะครับ เวลามีคนถามนะฮะ
ไม่น่าจะทันนั่นแหละเขามาเป็นวิดีโอก็เห็นชัดเจนขนาดนั้น
ครับ
แล้วไงโอเค
สนุกมากครับสนุกมากครับก็ขอบคุณ
สนุกมาก
King Power รางน้ำด้วยนะครับ ไม่ได้มาที่นี่ก็สักพักหนึ่งแล้วเนอะแล้วก็มีโอกาสได้มาเจอแฟนๆด้วยครับ
อืม ครับ
ก็ขอบคุณที่ทำให้ผมได้มาพูดคุยได้มาเล่นกันกับแฟนๆนะครับ ใช่ครับ แล้วก็ผมฝากบูธด้วยแล้วกันนะครับ
ฮะฮะ
ของหวานอยู่ทางนี้นะครับผมแล้วก็อันนั้นดูเป็นผลไม้
ครับผม
แต่ก็ยังเป็นของหวานอยู่ดีนะฮะ
อ่าฮะ
ใช่ ก็ฝากด้วยครับ มีของให้ช้อปปิ้งเยอะแยะ มีอะไรให้ทานก็อร่อยๆทั้งนั้นเลยครับ
อืม
ฝากด้วยครับ
ครับผมแล้วก็ที่สำคัญนี้วันนี้ ชาวยูยูนี่มากันตั้งแต่เช้าเลยใช่ไหมตั้งใจมารอเจอน้อง Krist แบบโอ้โหตั้งใจเลยอะ
เหมือนเราก็เพิ่งจะได้เจอกันไปเองไม่ใช่เหรอฮะ
แต่เขาก็อยากเจอคุณบ่อยๆไง
อ๋อ อ๋อครับ ไม่เคยได้เจอกันเลยนะฮะ
จริงเหรอ
ครับ
เดี๋ยวก็เมื่อวานก็ไปกินหมูกระทะด้วยกันไม่ใช่เหรอเอาไม่ได้ไป
เพิ่งได้เจอกันครั้งแรก จ้าจ้า ก็คุ้นหน้าคุ้นตากันทั้งนั้นนะฮะ
<laughs> นะครับผมเนาะก็ขอบคุณจริงๆว่าโอ้จริงๆช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยด้วย
ครับผม ครับ
ก็ยังแบบตั้งใจมาเจอน้อง Krist แต่ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยแต่เดี๋ยวปลายปีอ่ะแฟนเก่าจะเปลี่ยนแปลงบ่อยนะ ใช่ไหมคุณปัตตภี
ครับครับครับ ฝากซีรีส์ด้วยแล้วกันเนาะ
ครับผม
ครับ ไปงานไต้หวันกับผู้กำกับที่เขาดูแลเรื่องละครเรื่องนี้พอดีอะไรเงี้ยครับตอนนี้บทถึง
ครับ
EP ที่ 10 แล้ว
โห
ใช่ก็กำลังพยายามทำบทให้มันตื่นเต้น ให้มันดูแบบแปลกใหม่นะครับ ให้ทุกๆคนแบบ พอใจนะครับ
เออ
ใช่
เนาะ
ได้ดูที่พี่ฤทธิ์เขาไปสัมภาษณ์ไหมฮะเขาบอกว่าเขาพยายามทำซีนแต่ละซีนเอาใจพิริยามากๆเลยนะ
อือฮึ
ครับซีรีส์นี้ก็คือไม่กะให้คนนอกคนใหม่ดูเลยนะฮะ กะทำขึ้นมาให้พวกเราดูกันเองนะฮะ
<laughs> มีเดี๋ยวก็ต้องมีคนใหม่ๆโดนคุณสองคนตกเข้ามาอยู่ในด้อมพีรยาเหมือนกันแหละ
ใช่ คือชอบมากพุ่มกับ research เอาจากพิริยาพวกเราเนี่ยแหละฮะใช่ครับไงก็ขอฝากซีรีส์ด้วยนะครับอ้อแล้วก็อย่างหนึ่งผมขอบคุณมากนะที่แบบว่าทุกๆคนเอ็นดูและรักเพื่อนของผมมาก ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามก็แล้วแต่อะไรเงี้ยมันเป็นสิ่งที่ผมดีใจมากๆครับเมื่อวานวันเกิดพี่ผม
ครับ
ก็คือเป็นเพื่อนกันในกลุ่มเนี่ยแหละ
อ่าฮะ
ซึ่งแบบ ผมอะอยากไปด้วยความสงสัยว่าแบบเขาไปเนี่ยบรรยากาศจะเป็นยังไง
อืม
อะไรเงี้ยนะครับ
ครับแล้วเป็นไงบ้างฮะ
ก็มีความรักกันอยู่เหมือนกันนะฮะ ไม่รู้ว่ารักกันหรือเกลียดกันนะครับแต่ขอบคุณมากที่ดูแลพี่ๆผมเป็นอย่างดีมาโดยตลอดนะครับไม่ใช่แค่พี่ยูด้วยพี่ๆคนอื่นๆเพื่อนๆคนอื่นๆด้วยผมดีใจมากนะที่แบบ
<laughs>
พวกคุณไม่ได้รักแค่พวกผมอะไรเงี้ยคุณไม่ได้รักแค่คริสสิงแต่คุณรักเพื่อนๆพี่ๆของผมด้วยผมขอบคุณมากๆเลยนะคร
โหัน่ารักมากเลยทุกคนปรบมือตัวเองหน่อยเร็วปรบมือตัวเองหน่อย
บ
น่ารักมากน่ารักมากนี่เห็นไหมทุกสิ่งที่คุณทำที่คุณตั้งใจเขารับรู้นะ
ใช่
เขาสัมผัสได้ทั้งหมดเลยเนาะก็ support กันแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ
คุณทำให้พี่อยู่ผมนอนตี 4เลยนะฮะ
โอ้
นอนไม่หลับ
ไม่ถึงเขาตื่นเต้นเขาประทับใจจนนอนไม่หลับ
เพราะว่าแฟนๆให้กินกาแฟอะไรไม่ใช่ครับคือทุกคนแบบน่ารักกับเขาแล้วเขาดีใจมาก
ครับผม
แล้วเขาแบบชอบอาร์ตทอยมากอะไรเงี้ยครับคือแฟนคลับแทบจะเหมาป๊อปมาร์ทมาให้เขาเลยนะฮะ
อือฮึ อ๋อ
ก็ขอบคุณมากๆครับน่ารักมากๆเลยครับ
ครับ
ดีใจมากจริงๆ
เพราะอย่างเมื่อวานที่ไปกินหมูกระทะกันใช่ไหมคุณสังเกตว่าเตาที่เขาใช้ในการปิ้งอ่ะไม่ได้ใช้ถ่านใหม่นะใช้ถ่านเก่านะ
ครับ
เพราะถ่านเก่ามันจุดติดง่ายกว่า
ใช่ใช่ มันต้องจุดติดอยู่แล้วครับเพราะมันไม่เคยมอดดับไปไหนเลย แกะกางเกงเล่นแล้วเนี่ย
โอเคเดี๋ยวเราติดตามรายการสำหรับซีรีส์เรื่องนี้
ครับผมฝากด้วย
อะไรนะ
ครับ
The Ex Morning ป่ะ
Next Morning ครับ
นะครับเพราะแฟนเก่าเปลี่ยนแปลงบ่อย
ใช่ครับ
นะครับน่าติดตามมากๆโอเคแล้วผลงานอื่นๆล่ะ
ก็อย่างที่ทราบไปเมื่อสักครู่นี้ก็เดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ต The Golden Song ด้วยครับผมอยากให้ทุกๆคนซื้อบัตรในทุกๆรอบเพราะว่า
อือหือ
ในเพลงก็จะมีการเต้นด้วยนะฮะ
ครับ
ก็อย่างที่ทราบกันดีว่า3รอบก็จะเต้นไม่เหมือนกันสักรอบเลยนะครับ
<laughs> ซึ่งเกิดจากความตั้งใจ
ตั้งใจที่จะเต้นให้เหมือนกันทุกรอบครับ
<laughs>
แต่ความสามารถมันได้ประมาณนี้อะไรเงี้ยนะครับก็ไปดูกันครับสนุกสนุกดีครับฝากด้วยแล้วกันนะครับใช่ครับ
ครับ โอเคครับโอ้วันนี้สนุกมากๆนะทุกคนส่งใจกับ KristPerawat ด้วยครับขอบคุณมากคริสครับขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับสนุกมากสนุกมาก
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนนะครับเจอกันนะครับ